สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงกระซิบเที่ยงคืน คืนนี้ผมมีเรื่องเล่าที่ชวนขนหัวลุกจากจังหวัดเลย เรื่องราวของผีปอบที่อาละวาดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เรื่องนี้ถูกเล่าต่อกันมานาน จนคนในพื้นที่ต่างหวาดกลัวไม่กล้าออกจากบ้านยามค่ำคืน ว่ากันว่าผีปอบนั้นจะเข้าสิงคนเคราะห์ร้ายโดยไม่เลือกเวลา ชาวบ้านเล่าว่าใครที่ถูกปอบเข้าสิงจะเริ่มซูบผอมลงอย่างรวดเร็ว ราวกับร่างกายถูกดูดพลังชีวิตไปทีละน้อย บางคนถึงขั้นร่างทรุดและเสียชีวิตในที่สุด คืนหนึ่งมีครอบครัวหนึ่งอยู่บ้านคนเดียว ท่ามกลางความมืดและความเงียบ มีเสียงประหลาดดังมาจากหลังบ้าน คล้ายกับใครบางคนเดินไปมา แต่พอออกไปดูกลับไม่พบใครเลย แค่เงามืดของต้นไม้ที่โยกไหวไปมา ช่วงนั้นสมาชิกในบ้านเริ่มรู้สึกอ่อนเพลีย ร่างกายซูบผอมลงอย่างรวดเร็ว ราวกับมีบางสิ่งคอยดูดพลังชีวิตอยู่ ชาวบ้านคนหนึ่งเล่าว่า มีครั้งหนึ่งลูกหลานของตน กลับจากทุ่งนาในตอนค่ำและรู้สึกหนาวสั่นทั้งตัว พร้อมกับเห็นเงาดำเคลื่อนไหวรอบตัว เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกดังแว่วเข้ามาในหูทำให้วิ่งหนีไม่คิดชีวิต และตั้งแต่นั้นก็ไม่กล้าออกจากบ้านหลังมืดอีกเลย บางคนบอกว่าปอบไม่ได้มาเพียงคนเดียว มันสามารถแฝงตัวอยู่ในเงามืด แอบดูคน เหมือนกำลังเลือกเหยื่ออยู่เรื่อยไป และยิ่งใครเคราะห์ร้ายมากก็จะถูกเลือกก่อน ชาวบ้านหลายคนจึงพากันใช้วิธีสวดมนต์และตั้งเครื่องรางไว้รอบบ้าน เพื่อป้องกันไม่ให้ปอบเข้ามาสิง จนทุกวันนี้เรื่องราวของผีปอบในหมู่บ้านแห่งนี้ยังคงถูกเล่าขานกันอยู่ ไม่มีใครกล้าเดินออกจากบ้านยามค่ำคืน เพราะเชื่อกันว่า หากโชคร้ายถูกปอบเข้าสิง ร่างกายจะซูบผอมลงอย่างรวดเร็ว และอาจไม่รอด นี่แหละครับ เรื่องราวสยองของผีปอบบ้านท่าลี่ ที่ชวนให้ขนหัวลุกจนไม่อยากก้าวออกจากบ้านในยามมืด ถ้าชอบเรื่องเล่าแนวนี้ ก็ติดตามเสียงกระซิบเที่ยงคืนเอาไว้เลยนะครับ เพราะยังมีอีกหลายเรื่องลึกลับและสยอง รอให้คุณได้ฟังกันคืนนี้และคืนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ